เจอกรมธรรม์หลังพ่อเสียชีวิต ยี่สิบ ปีผ่านไปยังเคลมได้ไหม ก็มีคำถามกันมานะครับว่า บังเอิญว่าไปเจอกรมธรรม์นะครับ หลังจากที่คุณพ่อเสียชีวิตไปแล้วนะครับ แต่ปรากฏว่าเวลาล่วงเลยไปถึง ยี่สิบ ปีแล้ว ถามว่ายังเคลมกับบริษัทประกันได้ไหม คำตอบเลยนะครับว่าถ้าเกิดเกิน ยี่สิบ ปีแล้วเนี่ยก็คือไม่สามารถเคลมได้แล้วนะครับ เขาเรียกว่านะครับคือกรมธรรม์นั้นเนี่ยได้ล่วงพ้นอายุความไปแล้ว นะกรมธรรม์ล่วงพ้นอายุความคืออะไรนะครับ ก็คือเงินกรมธรรม์นะครับที่ผู้เอาประกันหรือว่าผู้รับผลประโยชน์นะครับ ได้รับนะครับมีสิทธิ์ได้รับตามกรมธรรม์นั้นๆนะครับ แต่ว่าไม่ได้มารับหรือว่าไม่ได้มาเรียกร้องเงินตรงนั้นจากบริษัทประกัน จนเวลาล่วงเลยผ่านไปถึง สิบ ปีนะครับ ผ่านไป สิบ ปีเนี่ยบริษัทประกันเนี่ยเขาจะไม่สามารถเก็บเงินก้อนนั้นเอาไว้ได้นะครับ ตามกฎหมายแล้วเนี่ยเขาก็จะส่งไปให้กับกองทุนประกันชีวิตนะครับ ตามกฎหมายในมาตรา ห้าสิบสอง นะครับ ตามพระราชบัญญัติแห่งประกันชีวิตปี สามสิบห้า นั่นเอง และกองทุนประกันชีวิตเนี่ยเขาก็จะเก็บเอาไว้อีกเป็นเวลา สิบ ปีนะครับ ภายใน สิบ ปีเนี่ยเขาก็จะรอให้คนมารับนะครับ ก็จะตามหานะครับ ผู้รับผลประโยชน์นะครับให้มารับนะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่มารับอีกนะครับ เป็นเวลา สิบ ปีอีก เขาก็จะเก็บเอาไว้อะซึ่งเงินที่เขาเก็บไว้ตรงนี้นะครับ ก็จะเอามาใช้ประโยชน์ในกรณีที่นะครับ เอามาพัฒนาธุรกิจประกัน หรือกรณีอีกกรณีหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดมีบริษัทประกันเจ๊งขึ้นมานะครับ เขาก็จะเอาเงินตรงนี้มาเยียวยาให้กับผู้เอาประกันนั่นเองนะครับ ซึ่งเงินกรมธรรม์ล่วงพ้นอายุความนะครับ อาจจะเกิดได้จาก สี่ สาเหตุด้วยกันนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ ผู้เอาประกันนั้นนะคือเปลี่ยนเบอร์โทรหรือว่าเปลี่ยนที่อยู่ย้ายที่อยู่โดยที่ไม่ได้แจ้งกลับมาที่บริษัทประกันนะครับ บริษัทประกันเขาก็ส่งจดหมายมาแล้วก็เราก็ไม่ได้รับ หรือส่งเมสเสจมาเราก็ไม่ได้รับนั่นเองนะครับ สองคือผู้เอาประกันนะครับ ไม่ได้แจ้งให้กับทายาทหรือว่าผู้รับผลประโยชน์ทราบว่าตัวเองเนี่ยได้ทำประกันเอาไว้นะครับ ดังนั้นนะครับคือ ถ้าเกิดเราทำประกันเอาไว้ก็ควรจะไปแจ้งให้กับลูกหลานนะครับ สามีภรรยาหรือว่าญาติพี่น้องทราบไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าเราได้ทำประกันเอาไว้นะครับ ญาติญาติพี่น้องหรือว่าทายาทเนี่ยจะได้ รู้แล้วก็จะได้ไปเคลมกับทางบริษัทนะครับ ข้อสามนะครับก็คือ ผู้เอาประกันนะครับ ขาดส่งเบี้ยประกันนะครับ และทำให้กรมธรรม์เนี่ยขาดความคุ้มครอง และผู้เอาประกันก็ไม่รู้นะครับว่ากรมธรรม์นั้นเนี่ยมีมูลค่าเงินสดคงเหลืออยู่นะครับ คือผู้เอาประกันเนี่ยก็ เรียกเรียกว่าด้วยความไม่รู้นะครับ ก็ส่งเบี้ยไป คิดว่าแบบว่าขาดส่งแล้วก็คงจบแยกย้ายคงไม่ได้รับความคุ้มครองแล้ว และตัวแทนนะครับก็สำคัญว่าไม่ได้บอกด้วยนะครับ เพราะว่ากรมธรรม์นั้นนะครับ จะมีมูลค่าคงเหลือนะครับ มีมูลค่าที่เราเวนคืนออกมาได้ตั้งแต่ ที่เราส่งเบี้ยไปตั้งแต่ สอง ปีขึ้นไปนะครับ อย่างที่สี่ก็คือผู้เอาประกันได้รับเช็คจากทางบริษัทแล้ว แต่ไม่เอาไปขึ้น